ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ก็ กับการเปิดการ์ด ที่ไม่ใช่การ์ดตำนานธรรมดา มันคือการ์ดตำนานใหม่ฮะ ซึ่งผมก็ หวังเป็นแบบแลนกิ๊กอะไรเงี้ย คือ ตำนานใหม่ที่แพงแพงสุดก็คงจะเป็นเนสต้าปะอันนี้ไม่ได้ทราบนะ เพราะว่า ผมไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เช็คราคามา ไม่ทราบว่าตัวไหนแม่งแพงที่สุด แต่ว่า วันนี้แหละครับ ต้องเป็น Ryan Giggs กิก Ryan Giggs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  โอ้ โอ้ วิกเตอร์ ชื่อเฮียอะไร ชื่อข้างหลังอ่านว่าอะไรเนี่ยวิกเตอร์ วิกเตอร์ โอ้ วิกเตอร์ ไอ้เหี้ย1,900 บาท 1,900 ฮะ 1,900 ได้วิกเตอร์ ไอสัตว์ราคาถูกอ่ะย้ายตุเล่ ราคาถูกกว่าย้ายตุเล่พี่ฮะโอเคฮะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ